มงลงอีกแล้ว โยชิแจกโมเมนต์สุดฟิน คู่นายแบบหนุ่มหล่อ น่ารักสุดๆ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับการประกวด Miss International Queen 2022 โพสต์ผลการตัดสินการประกวด Miss International Queen 2022 ที่พัทยา และที่ทำเอาบรรดาสาวๆฮือฮาไม่น้อย คงจะหนีไม่พ้นหนุ่มหล่อที่ขึ้นมาเชิญรางวัลในครั้งนี้ เพราะเขานั้นมีหน้าตาหล่อดัง AI หนุ่มคนนี้มีชื่อว่า Ruslan Mamlay เป็นนายแบบชาวรัสเซีย ภายใต้สังกัด The Social Life Model Management ซึ่งหลังจากที่จบการประกวดแล้ว เบื้องหลังเวที หนุ่ม Ruslan Mamlay ได้เข้ามาจับมือทักทายกับโยชิ มิสทิฟฟานี่ 2017 จับแน่นแถมไม่ปล่อย ทำเอาบรรดาแฟนคลับจิ้นกันหนักมาก ล่าสุดวันที่ 28 มิถุนายน โยชิได้โพสต์คลิปคู่กับนายแบบคนดังกล่าว พร้อมทั้งบอกว่าประสบการณ์ดีๆวันนี้ ได้เพื่อนเพิ่มมา1คน น่ารักขี้เล่นสุดๆ